ทุกวันนี้ใจเราดิ้นรนดิ้นรนยังไงดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหาความดี ดิ้นรนหนีความทุกข์ดิ้นรนหนีความชั่วอะไร ใจก็ยังดิ้นอยู่ ใจดิ้นยังไงก็ไม่มีความสุข คนดีแค่ดิ้นอยากจะทำความดีก็ทุกข์นะทุกข์แบบคนดี คนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่วแต่ถ้าต้องเลือกแล้วก็ดีไว้ก่อน เพราะว่าความดีมีผลเป็นความสุขทีหลังความชั่วมีผลเป็นความทุกข์ทีหลังนะ งั้นยังไงก็เลือกทำกรรมดีๆไว้ก่อนแต่ก็ถ้าเดินปัญญาก็จะรู้นะมันก็เท่านั้นนะ ดีกับชั่วนะเมื่อก่อนที่เคยได้ยินครูบาอาจารย์รู้สึกหลวงพ่อพุทธทาสอะไร ชั่วกับดีอัปรีพอกัน อันนี้พูดในเชิงปัญญานะ แต่ว่าในทางจริยธรรมไม่เท่ากัน ก็ต้องทำดีไม่ทำชั่ว แล้วก็ผลมันไม่เหมือนกัน แต่ในทางการเจริญปัญญาทำวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็เห็นว่าชั่วเกิดแล้วก็ดับดีเกิดแล้วก็ดับมันเสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ งั้นถ้าจะอ้างว่าหลวงพ่อปราโมทย์สอนนะว่าชั่วกับดีเท่าเทียมกันนะต้องบอกนะว่าเท่าเทียมกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่เท่าเทียมกันด้วยทางจริยธรรมคนทั้งมันก็ไม่เท่ากัน นี่เวลาที่เราภาวนาเนี่ยเราไม่ได้ภาวนาเอาดี ไม่ภาวนาเอาสุขเอาสงบเราภาวนาเพื่อให้เห็นความจริงนะ ว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้ถ้ากายนี่ก็เป็นตัวทุกข์มีความทุกข์บีบคั้นอยู่หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ยืนเดินนั่งนอนก็ทุกข์นอนก็ทุกข์นะนอนพลิกไปพลิกมา เนี่ยดูความจริงของกายของใจดูง่ายๆไม่ได้ดูอะไรยากเย็นนะ บางคนคิดมากก็ต้องหัดเข้าฌานก่อนถึงจะดูกายดูใจได้พูดเอาเองพุทธเจ้าไม่ได้พูด แต่ว่าต้องมีสมาธิ ถึงจะดูกายดูใจได้เข้าฌานกับสมาธิคนละเรื่องกันนะ สมาธิที่เราจะใช้เจริญปัญญาอาจจะไม่ถึงฌานก็ได้ แล้วคนเข้าฌานนะฌานมีหลายแบบฌานบางชนิดไม่ทำให้เกิดปัญญาสงบอย่างเดียวเรียกว่าอารามณูปนิชฌาน สมาธิหรือฌานบางอย่างนะทำให้มีปัญญาได้เรียกลักขณูปนิชฌานใจตั้งมั่นเป็นคนดู เห็นรูปธรรมแสดงไตรลักษณ์เห็นนามธรรมแสดงไตรลักษณ์นี้ปัญญาเกิด